มาค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วแล้ว หดน้ำผักแล้วแล้วโอ้ยน้ำถึกแว่น หุงข้าวแล้วแล้วหดผักแล้วแล้วซักผ้าแล้วแล้วตากผ้าแล้วแล้วค่ะพี่น้อง เหลือกับข้าวค่ะ ตอนนี้เขาสิอุ่นกับข้าวเมื่อคืนเนาะค่ะ อ่าปลาดุกต้มขิงบักขามอ่อนอุ่นไว้แล้วครับพี่น้องก็สิกินปลาแดกบองแล้วก็บักถั่วแฮเคยกินบ่ปลานี้ก็สิ หมักไก่นะคะปิ้งให้แม่ค่ะเอากับข้าวมาอุ่นก่อนจ้า พี่น้องอุ่นกับข้าว อึ๊บเห็นบ่ อุ่นไว้ครับพี่น้อง นะคะเฮาก็สิไปเก็บใบกะเพรามาใส่อีกเพื่อความหอมของมันค่ะไปเก็บใบกะเพราก่อนค่ะ มาค่ะพี่น้องขอสิพามาเก็บใบกะเพราค่ะ มาเห็นบ่นี่ ใบกะเพรามีแต่งามๆเห็นบ่ กระเพราปลูกเองนะคะพี่น้องค่ะปลูกไว้เธอกินสิค่ะหลายอย่างหลายแนวนะคะโหระพากับนี้ค่ะไปค่ะไปหาหมอเอาสาดไปปูให้แล้วหน้าบ้านนะนั่งตากแดดไป ได้ไหมแล้วค่ะพี่น้องถึงลงหมอเลยค่ะ เพิ่มความหอม วันนี้กะให้มัน ลูกหอมๆนะคะพี่น้องเนาะนี่เห็นปะ เฮากะสิปิ้งไก่ บัดนี้มาหมักไก่ค่ะพี่น้องค่ะมาหมักไก่ปิ้งให้แม่ค่ะ ไก่มันตอนใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เฮากะสิมาแบะออกค่ะ แบะจังซี่เพื่อความสุกมันสุกเร็วค่ะพี่น้องค่ะ นะคะผู้ใดเคยเฮ็ดอยู่ร้านไก่สิฮู้ดีนะคะ นะคะ แบะตี้ออกสินะคะ เห็นบ่ค่ะ ไก่ใหญ่บ่บัดนี้นะคะเฮาก็สิมาหมักแล้วค่ะพี่น้องนะคะ วัตถุดิบด้วยโอ้ยหอมต้มมัน อ่า กระเทียม นะคะ อืม อย่าลืมนะครับพี่น้อง หมักไก่น้ำปลาร้าแซ่บสิด้วยค่ะ น้อยหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของปลาร้าปลาแดกปลาร้าครับพี่น้องน้ำปลา น้ำปลา ผงนัว อืม ของแซ่บพี่น้องนี่ค่ะ นะคะ น้ำปลาปลาแดกปลาร้าค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะ อืม จุดถุดพริกก็คือน้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง คั่นค่ะเข้ากันแล้วก็มาปิ้งค่ะยกหม้อลงค่ะพี่น้องเบิ้งแนวยกข่อย <laughs> มันฮ้อนนะคะตั้งค่ะ บรึ้มบัดนี้เฮาสิมาปิ้งไก่ค่ะพี่น้อง ปิ้งไก่ปิ้งไก่ จุดพีคสุดคือไม่ปิ้งเก่าเก่าค่ะพี่น้องใส่ได้อยู่ก็ใส่มันไปค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งในเตาค่ะบัดนี้ เก่าก็สร้างมันว่าแต่ใส่ได้นะพี่น้อง <laughs> นะคะ นะคะใหญ่ออกค่ะพี่น้อง อ่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะปิ้งไก่ให้แม่กินก่อนนะจ้า ถ้าอยากกินปิ้งไก่แจ่วปลาแดกบองกับปักตัว